行李箱。
บทที่ยี่สิบเอ็ดในวัดร้าง เสียงกัวขี้ยิ่งฟังยิ่งประหลาดใจขณะจะกล่าวว่าอะไรชายชราประหลาดพลันยกมือขึ้นประทับฝ่ามือใส่จุดเทียนเล้งบนขมอมเสียงกัวขี้เสียงกัวขี้รู้สึกใจสั่นสะท้านจิตสมาธิรวมตัวกันโคจรพลังตามเคล็ดวิชาที่ชายชราประหลาดถ่ายทอดให้รอจนเขาโคจรพลังเสร็จสิ้นฟื้นตื่นมา ชายฉกรรจ์นั้นก็หายสาบสูญไปส่วนชายชราประหลาดนั่งหลับตาแน่วนิ่ง เดี๋ยวดูอ้วงเฮา ซึ่งมักเฝ้าอยู่ด้านข้างไม่ทราบไปยังที่ใดแล้ว เสียงกัวขี้ร้องเรียกสื่อแปรเบาๆชายชราประหลาดคล้ายไม่ได้ยินกระทั่งหนังตายังไม่กระพริบแม้สักคราเดียว ม่านวิการเข้มข้นแม้แต่แสงเดือนปรากฏดาวยังมองไม่เห็น ลมภูเขาโชยพัดหอห้องบังเกิดเสียงดังกรูเกลียววิการของวัดโบราณช่างเปียวร้างวังเวงนัก เสียงกัวขี้นั่งจับเจ้าอยู่ครู่หนึ่งรู้สึกจิตใจอ้างว้างขณะจะยกมือผลักเปิดหน้าต่าง พลันปรากฏมือแห้งกรังข้างหนึ่งยืนมือขวาจับข้อมือของเขาไว้ ข้างหูบังเกิดซุ้มเสียงชายชราประหลาดดังว่ายามนี้เจ้าใกล้ฝึกปือฝีมือสำเร็จหากแบ่งแยกสมาธิจะกระทบกระเทือนถึงระดับความรุดหน้ารีบหลับตาสำรวมจิตใจเสียงกัวเคี้ยวรู้สึกว่ามือผอมแห้งที่คว้าจับข้อมือของตนคล้ายปลอกเหล็กอันหนึ่งบีบเค้นตลอดทั้งร่างชาด้าน เลือดลมย้อนจู่โจมเข้าสู่อวัยวะภายในสร้างความร้อนรุ่มใจยิ่งร้องเรียกว่าสื่อแป ชายชราประหลาดกล่าวว่าตอนนี้เราจี้จุดสำคัญ บนชีพจรของเจ้าสามสาย ผ่านไปอีกครู่หนึ่งเจ้าจะเผชิญกับความเจ็บปวดของเลือดลมย้อนจู่โจม เสียงกัวคีรู้สึกว่าทรวงอกอึดอัดสุดเปรียบปานคล้ายจะระเบิดออกมาเพียงแต่ลิ้นกับฟันคล้ายอยู่นอกเหนือการควบคุม ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้ประมาณชั่วนามเตือดรู้สึกเลือดลมทั่วร่างจู่โจมย้อนกลับจริงๆแต่จิตใจของเขากลับสงบลง เสียงกัวขี้ยันกายเล็กน้อยก็ลุกขึ้นนั่ง รู้สึกตลอดทั้งร่างปลอดโปร่งสบายคล้ายฟื้นคืนสู่สภาพเดิมแล้ว ได้ยินชายชราประหลาดกล่าวเสียงสันสถานเล็กน้อยว่าคีเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วหรือเสียงกัวคีรู้สึกว่าสุ้มเสียงที่สั่นสถานนี้เต็มไปด้วยความรักเมตตาจึงตอบเบาๆว่าตื่นแล้ว ชายชราประหลาดทอดสายตาออกนอกหน้าต่าง กล่าวโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาว่าเจ้าลองเหยียดแขนขาดูว่ามือเท้าเคลื่อนไหวได้หรือไม่เสียงกัวขี้ปฏิบัติตามเหยียดแขนขาขยับขาคราหนึ่งตอบว่าข้าพเจ้าสบายดีขี่ยีเจ้าลองโคจรพลังดูว่าชีพจรทั่วร่างสะดวกปลอดโปร่งหรือไม่อย่าได้หลอกลวงเรา หากมีความรู้สึกผิดปกติเพียงเล็กน้อยก็ต้องบอกต่อเราเสียงกัวเคี้ยรับคำด้วยความมึนงงสงสัยโคจรพลังเที่ยวหนึ่งรู้สึกว่าเลือดลมหมุนเวียนสะดวกปลอดโปร่งดังนั้นกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าสือแปะข้าพเจ้าสบายดีเลือดลมสะดวกปลอดโปร่งไม่มีอาการผิดปกติใด เสียงกัวคีเงียนมองท้องฟ้านอกหน้าต่างกล่าวสืบต่อว่าสือแปะข้าพเจ้ายังต้องฝึกปรืออีกนานเท่าใดค่อยสำเร็จแตกฉานตอนนี้เจ้าปรับพื้นฐานพลังฝีมือแล้วภายหน้าไม่ต้องเกรงเกรงเพศภัยธาตุไฟเข้าแทรกอีกหลายเดือนมานี้เจ้าไม่ได้ออกจากหอห้องแม้สักก้าวเดียววันนี้ลองออกไปเดินเล่นพรุ่งนี้ค่อยเริ่มฝึกปรือเพลงหมัดฝ่ามือเสียงกัวขี้ครุ่นคิดขึ้นเขาสมควรออกไปเดินเล่นจริงๆหลายเดือนมานี้ เขาไม่ได้ออกจากหอห้องแม้สักก้าวเดียว ดังนั้นลุกขึ้นยืนช้าๆขณะจะกระโดดลงจากหอพลันฉุกคิดขึ้นเราอยู่บนหอห้องไม่กี่เดือนก็อัดอั้นตันใจเสือแปะไม่ทราบอยู่ที่นี้กี่ปีคงอ้างว้างวังเวงยิ่งดังนั้นกล่าวว่าสือแปะเขาเจ้าแบกท่านออกไปเดินเล่นด้วยดีหรือไม่ชายชราประหลาดสั่นศีรษะยิ้มพลางกล่าวว่า เราคุ้นเคยกับชีวิตอันเปล่าเปลี่ยวเช่นนี้แล้วเจ้าไปเองเถอะพลางแหงนหน้ามองท้องฟ้าแวบหนึ่งกล่าวสืบต่อก่อนฟ้ามืดค่ำจะต้องกลับมาเสียงกัวเคี้ยรับคำคราหนึ่งกระโดดลงจากหอห้องเดินท่อน่องไปเบื้องหน้า แสงอาทิตย์สีทองตองยารกร้างน้ำค้างอรุณยังไม่สิ้นสูญแต่ละลูกแวววาวราวไข่มุกลมภูเขาโชยพัดผ่านหญ้ารกร้างไหวโอนเอ็นบังเกิดเสียงกรูเกลียวพอเหลียวหน้ามองไม่พบเห็นหอห้องนั้นตัวเองอยู่ที่ลานตึกเล็กๆอันเปลี่ยวร้างแห่งหนึ่ง วัดโบราณนี้แม้ชำรุดทรุดโทรมแต่ยังเห็นถึงโครงสร้างอันใหญ่โตโอฬารคาดว่าก่อนหน้านี้คงเป็นวัดใหญ่ที่มีผู้คนมากราบไหว้อย่างเนืองแน่นเสียงกัวขี้ลังเลเล็กน้อย ค่อยสาวเท้าไปยังห้องข้างด้านทิศเหนือหลังหนึ่ง หน้าห้องข้างจัดสร้างบันไดปูนหินเขียวสีขั้น เนื่องโดยไม่มีผู้ดูแลนานปีบนบันไดเต็มไปด้วยตะไคร่เขียว เสียงกูขี้ก้าวขึ้นบันไดศิลาเดินถึงหน้าประตูที่รักสีดำกระเทาะหลุดร่วงยกมือผลักเปิด ในความคาดคิดของเขา ประตูไม้คงผุพังแต่แรกพอยกมือผลักก็เปิดออกมีคลาดประตูไม้อย่างสภาพสมบูรณ์ตั้งตระหง่านดุจเดิมที่แท้ประตูไม้จัดสร้างจากเนื้อไม้อย่างดีมีความมั่นคงแข็งแรงมาดว่าไม่ได้ซ่อมแซมนานปียังไม่ผุพังเสียหาย เสียงกัวขี้พอผลักเปิดไม่ออกต้องบังเกิดความประหลาดใจครุ่นคิดขึ้นวัดวานี้ปราศจากหลวงจีนไม่มีร่องรอยผู้คนแต่แรกประตูห้องข้างนี้ไฉนผลักเปิดไม่ออกในใจครุ่นคิดเกรงกำลังยกมือผลักโดยแรงประตูไม้ที่ปิดสนิทถูกผลักเปิดออกปรากฏกลิ่นอับชื้นพุ่งมากระทบจมูกเสียงกัวขี้ค่อยก้าวเท้าเข้าไปภายในห้องภายในห้องนอกจากจะตั้งเตียงไม้เตียงหนึ่งแล้วไม่มีวัตถุอื่นอีกเสียงกัวขี้เพ่งตามองเห็นบนเตียงไม้ปูผ้าขาวผืนหนึ่งใต้ผ้าขาวมีวัตถุนูนขึ้นไม่ทราบเป็นสิ่งของใด เสียงกัวขี้ก้าวยาวๆเข้าไปยืนมือยึดจับมุมหนึ่งของผ้าขาวคิดเลิกผ้าขาวขึ้นดูมิคาดพอยกขึ้นผ้าขาวก็เปื่อยสลายเป็นผุยลง ที่แท้ผ้าปูที่นอนผ่านวันเวลานานปีเปื่อยสลายแต่แรกพอกระทบถูกก็หลุดลุ่ยสลาย เสียงกัวขี้สลัดผ้าขาวทิ้งเห็นโครงกระดูกขาวโพลนซากหนึ่งนอนหงายอยู่บนตังเตียงผิวหนังเลือดเนื้อล้วนละลายหายแต่เขาโครงกระดูกยังครบถ้วนสมบูรณ์เสียงกัวขี้เพ่งตามองไม่พบเป็นร่องรอยของเส้นผมต้องครุ่นคิดขึ้นซากศพนี้คงเป็นหลวงจีนรูปหนึ่งท่านนอนสงบอยู่ที่นี้ไม่ทราบมรณภาพไปนานเท่าใดจากนั้นเสียงกัวขี้เร่งรุดถึงประตูห้องอีกหลังหนึ่ง สองมือเกร็งกำลังแล้วผลักออกประตูไม้ก็ถูกผลักเปิดพอเพ่งตามองห้องหับนี้มีสภาพเช่นเดียวกับห้องเมื่อครู่ภายในห้องจัดตั้งเตียงไม้เตียงหนึ่ง บนตั้งเตียงคลุมไปด้วยผ้าปูที่นอนผืนหนึ่งเสียงกัวขี้มีประสบการณ์มาแล้วพอยกมือปาดเบาๆผ้าสีขาวผืนนั้นก็เปื่อยสลายร่วงกระจายอยู่บนพื้นเห็นบนตั้งเตียงนอนเคียงคู่ด้วยโครงกระดูกขาวโพลนสองซาก ดูจากเขาโครงกระดูกที่เรียบร้อยคาดว่าทั้งสองล้วนตายอย่างสงบ ที่เหนือศีรษะของโครงกระดูกทั้งสองจะตั้งกระถางธูปใบหนึ่งภายในมีเถ้าธูปส่งกลิ่นหอมจางๆเชียงกัวกี้ล่าถอยออกจากห้อง พร้อมกับปิดประตูไม้ทั้งสองบานลงเชียงกัวกี้ครุ่นคิดพลางเดินพลางโดยไม่รู้สึกตัวมาถึงตึกข้างอีกหลังหนึ่งตึกข้างนี้ปรากฏหญ้าร้างสูงท่วมเขาแต่พงหญ้าแทรกแซมด้วยดอกไม้ประหลาดบันไดเป็นหยกขาวทางระเบียงสลักสลาลวดลายแตกต่างกับสถานที่อื่นพอขึ้นบันไดหยกขาวที่เบื้องหน้าปรากฏเป็นประตูสีแดงที่ปิดสนิทบานหนึ่ง เสียงกัวขี้ครุ่นคิดเป็นเวลานานไม่อาจข่มความสงสัยอยากรู้ได้ยกมือผลักใส่ประตูห้องประตูนั้นแข็งแรงยิ่งเสียงกัวขี้ใช้พลังถึงห้าส่วนประตูสีแดงนี้ยังไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยเขาเพิ่มพลังผลักดันทีละน้อยจวบกระทั่งใช้พลังถึงแปดส่วนกลอนไม้ค่อยหักสะบั้นประตูไม้ทั้งสองบานถูกผลักเปิดออกเห็นภายในห้องจัดตั้งเก้าอี้บนโต๊ะโป๊เสียนลงรักสีดำยังจะตั้งป้านเคลือบประณีตใบหนึ่งและถ้วยชายกขาวสีใบม่านแพรสีเหลืองทางขวามือลอยห้อยลง กันแบ่งห้องด้านในไว้เสียงกัวกี้สำรวจมองภายในห้องเที่ยวหนึ่งค่อยล่าถอยออกไปช้าๆปิดประตูห้องลงวิ่งปราดไปยังหอเก็บคัมภีร์เขตตึกหลัง เขาโผล่พุ่งขึ้นบนหลังคาถลันเข้าหอห้องเห็นชายชราประหลาดนั่งอยู่มุมห้องหลับตาพักผ่อนพอเพ่งมองใบหน้าของท่านเห็นสีหน้าของชายชราประหลาดซีดขาวเล็กน้อยหัวคิ้วขมวดมุ่นคล้ายมีความในใจเปี่ยมล้นดังนั้นอดร้องเรียกเบาๆไม่ได้ว่าเสือแปชายชราประหลาดลืมตาเล็กน้อย มองดูเสียงกัวกี้แวบหนึ่งกล่าวว่าเจ้าไม่ออกไปเดินเล่นหรือ ศิษย์พบเห็นเรื่องประหลาดยากเข้าใจดังนั้นรุดมาเรียนถามเสือแปเจ้าพบเห็นซากศพโครงกระดูกในห้องขังเหล่านั้นหรือ เสียงกัวกี้งงอันบูบจึงกล่าว เสือแปทราบตอนแรกแล้วหรือ หลวงจีนเหล่านั้นล้วนฆ่าตัวตาย พวกท่านไฉนต้องตายหรือชายชราประหลาดกล่าวว่าเรื่องนี้กล่าวไปยืดยาวยิ่งภายหน้าคอยบอกต่อเจ้าแต่เราเองล่วงรู้ไม่มากนะกียีนอกจากซากศพกระดูกภายในห้องแล้วเจ้าพบเห็นวัตถุอื่นหรือไม่หามีไม่ชายชราประหลาดขยับกายนั่งตัวตรงกล่าวว่าเจ้าทราบหรือไม่ว่าในวัดโบราณนี้มีวัตถุที่ชาวยุทธจักรมุ่งมั่นปรารถนาอยู่สิ่งหนึ่ง วัตถุอันใดหรือเราความจริงตั้งใจว่าวัตถุนี้พอสุกงอม จะนำไปช่วยเหลือคนผู้หนึ่งแต่รอคอยเกือบยี่สิบปีมันยังไม่สุกเต็มที่เสียงกัวขี้ขบคิดแล้วกล่าวนั่นคงเป็นวัตถุที่ล้ำค่าไม่ทราบสื่อแปรคิดช่วยเหลือผู้ใด ศิษย์สามารถรับใช้หรือไม่ชายชราประหลาดยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า รอไว้ภายหน้าค่อยว่ากล่าวเถอะเสียงกัวกี้ เห็นท่านไม่ยอมบอกออกมาได้แต่กลั้นกลืนคำพูดไว้นิ่งเงียบงันไป ชั่วขณะ ชายชราประหลาดกล่าวว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนเรายังหนุ่มฉกรรจ์ ทั้งเพิ่งออกท่องยุทธจักรสองสามปีแต่ก็สถานทั่วปุลิมเรากับคนทรยศเนรคุณนั้นออกท่องเที่ยวด้วยกันมีชื่อเสียงพร้อมกันมันอาศัยวิชาพิษสร้างชื่อเลืองลือเราอาศัยพลังฝีมือพิชิตไปทั้งเหนือจรดใต้เสียงโกกีจับเข้าความไม่ออกถามสอดขึ้นสือแปรคนทรยศเนรคุณนั้นเป็นใคร เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเราผู้หนึ่งก่อนหน้านี้พวกเราไม่รู้จักกันภายหลังพวกเราพบกันโดยบังเอิญสนทนากันอย่างถูกคอแต่ในใจไม่ยอมรับนับถือกันและกัน ในที่สุดนัดประลองฝีมือพวกเราต่อสู้กันตั้งแต่เช้าจนพลบค่ำหักล้างกันพันกว่ากระบวนท่าในที่สุดมันถูกเราใส่หนึ่งฝ่ามือ ตอนนั้นเรานิยมเลื่อมใสไหวพริบและพลังฝีมือของมันจึงยั้งมือไว้ไมตรีโอ้หากทราบแต่แรกว่ามันมีจิตชั่วร้ายปานนั้นเราคงฟาดมันตายคามืออย่างนั้นเราคงไม่มีสภาพอนาถเป็นทุกวันนี้ โดยถึงตอนนี้สีหน้าปรากฏแววเครียดขึ้นอาฆาตขึ้นแสดงว่าในใจเพาะเป็นความแค้นอันลึกล้ำดุจห้วงสมุทรเสียงกัวขี้กล่าวว่ามันเมื่อพ่ายแพ้ในเงื้อมมือสือแป พลังฝีมือย่อมสู้สือแปไม่ได้แล้วชายชราประหลาดกล่าวว่าหากมันใช้พลังฝีมือทำร้ายเราพิการเราก็ไม่แค้นมันถึงเพียงนี้ท่านคล้ายรู้สึกว่าคำพูดเหล่านี้กล่าวอย่างเลื่อนลอยเกินไปต้องถอดถอนใจแล้วกล่าวต่อหลังจากที่ มันถูกเราฟาดใส่หนึ่งฝ่ามือก็ยอมรับการพ่ายแพ้ลักษณะการวางตัวของมันในตอนนั้น เป็นที่น่าเลื่อมใสนักเราไม่เพียงรักษาการบาดเจ็บให้แก่มันมีหนำซ้ำยังหลงเชื่อคารมของมันยึดถือมันเป็นคนดีสาบานเป็นพี่น้องกับมันนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาเท่ากับเพราะเหตุแห่งความวิบัติขึ้นเสียงกัวคีถามว่ามันอิจฉาริษยาความสำเร็จของเสือแปะบังเกิดจิตคิดร้ายเสือแปะหรือ นั่นเป็นสาเหตุประการหนึ่ง นอกจากนั้นสืบเนื่องจากสาเหตุใดหรือชายชราประหลาดกล่าวว่า เพราะสืบเนื่องจากภรรยาของเราเป็นยอดหญิงงามแห่งยุคพลางระบายลมหายใจจากปากยาวๆกล่าวสืบต่อหลังจากที่พวกเราสาบานเป็นพี่น้อง ยิ่งมีชื่อเสียงเกริกไกรแต่ความคิดต่อผู้คนและเรื่องราวยิ่งมายิ่งแตกต่างกว่าเดิมเพียงแต่ไม่ถึงกับแยกทางกันหนึ่งปีให้หลังพวกเรายื่นมือช่วยเหลือธิดาขุนนางใหญ่ผู้หนึ่งที่เมืองกีน้ำนางมิเพียวมีรูปโฉมงดงามมีหนำซ้ำชาญฉลาดล้ำเพราะช่วยเหลือสตรีนางนี้พวกเราเกิดการขัดแย้งกับหัวหน้าใหญ่ฝ่ายมิจฉาชีพแดนกังนำในตอนนั้นนามโตใต้กังเปิดฉากต่อสู้กันกลางวิหารจวบกระทั่งฟ้าสางสว่างค่อยปรากฏผลแพ้ชนะโตใต้กังและมือดีฝ่ายมิจฉาชีพแดนกังนำรวมยี่สิบแปดคนถูกพวกเราเข็นฆ่าสังหารสิ้นที่เมืองกีน้ำเสียงกัวกี้กล่าวว่าชั่วค่ำคืนเดียวเข็นฆ่าสังหารผู้คนยี่สิบแปดคนมาดแม้นเป็นความฮึกหาญองอาจนักแต่ออกจะอำมหิตไปบ้าง ชายชราประหลาดกล่าวว่าหลังจากต่อสู้นองเลือดครั้งนั้น เรากับมันยิ่งมีนามกระเดืองเลื่องลือ ชาวยุทธจักรพอเอ่ยถึงพวกเราล้วนปวดเศียรเวียนเกล้าเนื่องด้วยครอบครัวของเสี่ยวเจียที่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกเราถูกโตใต้กังทำลายล้างสิ้นกลายเป็นคนไร้บ้านช่องให้คืนกลับได้แต่อยู่ร่วมกับพวกเรามีอยู่วันหนึ่งเราพลันพบว่าระหว่างเรากับมีตีนอกจากนิสัยคนละสุดปลายแล้ว ยังซุกซ่อนภัยอันตรายอีกประการหนึ่ง เอ่ยถึงตอนนี้พลันหยุดชะงักไว้ชี้หน้าปรากฏแววสะทกสะท้อนขึ้นเสียงกัวขี้อดถามไม่ได้ว่าซุกซ่อนอันตรายอันใดหรือเราพบว่าพวกเราทั้งสองหลงรักโกเนียทั้งสองโดยไม่รู้ตัวมาดแม้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่บอกออกมาแต่ในใจล้วนอึดอัดใจต่อเรื่องนี้ เราพอพบว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัสเห็นว่าไม่สมควรปล่อยให้เป็นเช่นนี้สืบไปหลังจากครุ่นคิดอยู่คืนหนึ่งก็เขียนจดหมายทิ้งไว้ปลีกตัวจากไป ตอนนั้นเราแม้ชมชอบกัวเนียนางนั้นแต่ไม่ทราบว่าตัวเองรักนางปานใด หวนนึกถึงในโลกยังมีหญิงงามมากมายสุดขนานับในเลยผิดพ้องมองใจกับพี่น้องร่วมสาบานเพราะสตรีนางหนึ่งได้หลังจากที่ปลีกตัวจากมาคอยพบว่าเรื่องราวไม่รวบง่ายดังที่คาดคิดไว้รูปโฉมรอยยิ้มของโกเนียนางนั้นมักผุดขึ้นในห้วงสมองเรายิ่งคิดลืมเลือนนางเงาร่างนั้นยิ่งจำชัดไม่อาจสละหลุดตัดรอนไม่ขาดโอ้ความปวดร้าวนั้นคล้ายมีน้ำทิ่มตำใจราวกระบี่กรีดทำร้ายร่างดังนั้น เราเริ่มท่องเที่ยวไปตามขุนเขาลำเนาไพรเป็นเวลาสามปีแต่ไม่คาดเราพบผ่านนางอีกที่ริมทะเลสาบใต้เมงโอนอกเมืองกีน้ำเสียงกัวคีกล่าวว่าเสือแปกลับไปเมืองกีน้ำอีกหรือ ชายชราประหลาดกล่าวว่าอาจบางทีเราคิดลำลึกถึงความหลังที่จางเบาบางลง สถานที่ซึ่งเราเคยช่วยเหลือนางเป็นทุ่งร้างห่างทะเลสาบใต้เมงโอสี่ห้าลี้นอกจากไร่ข้าวสาลีแถบใหญ่ยังมีต้นเอี้ยงที่สูงใหญ่ต้นหนึ่งสองปีให้หลังเมื่อเราย้อนกลับไปยังที่นั้นใหม่พบว่าใต้ต้นเอี้ยงเพิ่มของสิ่งหนึ่งแต่ดูไม่ออกว่าเพิ่มอันใด จบบทที่ยี่สิบเอ็ด